Kick.
สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเหมือนเดิมนะคะ เป็นเล่าเรื่องให้เพราะว่านะคะ
หนิงเป็นโค้ชของคนที่
ก็เลยรู้เบื้องลึกเบื้องหลังกันพอสมควรนะคะ แต่หนิงจะไม่เล่าแบบว่าลึกละเอียดมากมายเนาะก็อย่างว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ บางเขาก็ไม่ให้หนิงเอามาเล่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่าในสิ่งที่ควรจะเล่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เรื่องนี้จริงๆอ่ะหนิงเคยทักพี่เขาแล้วนะคะ ทักพี่เขาแล้วว่าให้คิดดีๆก่อนตัดสินใจนะคะ แต่พี่เขาก็เลือกเนาะ มันก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องต่อไปนี้ค่ะนะคะ อ่า คุณพี่เนี่ยบอกว่าสามีฝรั่งนะคะ ให้เงินเดือนละหมื่น เอาหรือไม่เอา จะเอาหรือไม่เอาดีคะ เดือนละหมื่นเอาหรือไม่เอาดีนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างค่ะสำหรับความคิดเห็นเมื่อฟังแล้วจบแล้วนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้พี่เขานะคะ ได้มีแนวทางหลายๆทางเนาะสำหรับตัวหนิง หนิงก็จะมีเพราะอย่างเรื่องกฎหมงกฎหมายเนี่ยหนิงไม่ค่อยรู้เนาะหนิงบอกเลยหนิงไม่ค่อยรู้คนที่รู้กฎหมงกฎหมายนะคะ ทักแล้วก็คอมเมนต์บอกพี่เขาได้นะคะ คนที่อาจจะมีประสบการณ์คล้ายๆกับพี่เขาก็ได้นะหนิงว่ามีแหละนะคะโอเค เรื่องมันมีอยู่ว่านะคะ คนที่หนิงเป็นโค้ชให้เนี่ยคุณพี่เขาเนี่ยนะคะ ก็เจอกับหนุ่มฝรั่ง ก็คุณลุงเนาะคุณลุงอายุหกสิบเจ็ดค่ะ เจอกันที่เว็บเดทนะคะ เป็นเว็บเว็บหนึ่งแล้วก็มาเจอกัน แล้วก็นัดเจอกันรู้จักกันนะคะ แต่งงานกันได้หนึ่งปีนะแต่งงานกันมาหนึ่งปีแล้วนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีความสุขดีนะคะ ตอนที่แต่งงานคุณคุณป้าคุณพี่เนี่ยก็ไม่ได้ขอสินทรงสินสอดอะไรนะคะ ก็บอกแต่คุณลุงว่าเธอมาอยู่เนี่ยนะคะ เธอก็มาทำบ้านใหม่แล้วกันเนาะทำบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่จะได้อยู่แบบสุขสบายอะไรเงี้ยเพราะบ้านฉันที่บ้านหลังเก่าก็ไม่ได้ว่าจะใหญ่โตมโหระทึก แล้วก็อีที่สร้างใหม่ก็ไม่ได้จะใหญ่โตมโหระทึกแต่คือทำให้มันดีขึ้นเอาง่ายๆเนาะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องส้วมอะไรก็ได้แต่คือทำให้มันดูดีขึ้น แล้วก็บ้านก็ทำคุณลุงก็มานะคะ ย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยกับคุณพี่นะคะ แล้วก็ทำบ้านใหม่ให้ตามที่คุณพี่ขอร้องนะคะ แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตกันมาหนึ่งปีค่ะ ใช้ชีวิตกันหนึ่งปี เป็นหนึ่งเป็นปีที่แบบว่าคุณพี่คุณลุงเนี่ยจะต้องกลับ คือออกนอกประเทศอะเอาง่ายๆจะต้องออกนอกประเทศเป็นวีซ่าที่แบบวีซ่าเกษียณที่ต้องออกนอกประเทศหนึ่งปีนะคะ คุณลุงก็เลยกลับบ้านค่ะ ก็คือกลับมาอเมริกาเนาะกลับมาอเมริกานะคะ ตอนที่แต่งงานกันเนี่ยก็จดทะเบียนกันปกติที่เมืองไทยนะคะ จดทะเบียนกันแต่คุณลุงเนี่ยไม่ได้ทำเอกสารอะไรให้คุณพี่เขาเลย ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าไม่ว่าจะเอาทะเบียนสมรสไปยื่นที่สถานทูตก็ไม่ได้ทำนะคะ ก็ไม่ได้ทำก็เท่ากับว่าคุณลุงเนี่ยต้องกลับอเมริกาคนเดียว คุณพี่ไม่ได้กลับเพราะคุณพี่ไม่มีวีซ่าอะไรเลย ก็กลับด้วยไม่ได้นะคะพอกลับมาที่อเมริกาปุ๊บเนี่ยคุณลุงนะคะ ติดโควิดค่ะกลับเมืองไทยไม่ได้นะคะ กลับเมืองไทยแล้วก็ติดก็เป็นก็อยู่ที่ อเมริกาแล้วก็ดูแลรักษาตัวเองนะคะพอรักษาตัวเองหายเรียบร้อยแล้วออกมาแล้วนะคะ คุณลุงก็กลับมาเมืองไทยไม่ได้เพราะเมืองไทยไม่เปิดนะคะไม่เปิด คุณลุงก็เลยเช่าบ้านค่ะไปเช่าบ้านอยู่ที่อเมริกาเพราะบ้านที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีบ้านขายหมดแล้วขายหมดย้ายไปอยู่กับคุณพี่เขาแล้วใช่ไหมคะพอขายพอกลับมาอยู่ก็ต้องเช่าอพาร์ตเมนต์ค่ะทีนี้ค่าเช่าเนี่ยมันก็แพงอยู่แล้วที่เนี่ยนะคะของชีพมันแพงเนาะคุณพี่ก็เลยไหนๆก็คุยกันว่าไหนๆเธอเช่าอพาร์ตเมนต์แล้วเนี่ยเธอก็ทำวีซ่าให้ฉันสิฉันจะได้ไปอยู่กับเธอดูแลเธอนะคะ คุณลุงก็บอกว่า ยังไม่ต้องมาหรอกที่เนี่ยมันลำบากค่าครองชีพมันแพงมันสูงมากเลยแล้วฉันไม่มีเงินที่จะมา support ให้เธอเนี่ยนะคะ ให้คุณพี่เนี่ยมาอยู่ที่อเมริกาได้นะคะโอ้ยคุณพี่ก็รู้สึกเสียอกเสียใจว่าทำไมคุณลุงพูดอย่างนี้เราจะเป็นผัวเมียกันได้ยังไงต่างคนต่างอยู่นะคะคุณลุงก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวฉันจะส่งเงินให้เธอเดือนละหมื่นนะคะ ก็เดือนแรกก็ส่งมาค่ะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะพอเริ่มเดือนที่สองไม่ส่งเดือนที่สามไม่ส่งคุณป้าก็เลยถามว่าคุณพี่ถามว่าทำไมเธอไม่ส่งเงินมาให้ฉันล่ะไหนบอกว่าจะให้เดือนละหมื่นไงคุณลุงก็บอกว่านะคะ ก็ฉันจ่ายเงินที่ค่าเช่าที่เนี่ยค่ากินค่าอยู่ฉันเนี่ยมันก็หมดแล้วเธอจะให้ฉันส่งไปให้เธอยังไงฉันไม่มีตังค์เหลือเฟือขนาดนั้นนะคะ คุณพี่ก็รู้สึกนอยแล้วก็เสียใจนะคะที่คุณลุงไม่ทำอะไรเพื่อคุณพี่เลยเข้ามาในที่อเมริกานะคะ ก็มันเป็นบอกเกิดแบบนี้มันเกิดตั้งแต่สมัยที่นะคะหนิงพอคุณพี่ตัดสินใจว่าคุณพี่จะเลือกคุณลุงหนิงก็เลยหนิงเคยห้ามแล้วนะคะหนิงเคยบอกว่าคิดดีๆนะคะถ้าเผื่อแกแบบว่าที่หนิงรู้เรื่องเงินเกษียณของแกเพราะว่าแกเล่าให้หนิงฟังเนาะหนิงบอกว่าเงินเกษียณแค่นี้มันไม่พอนะคะพี่อะไรเงี้ยแต่ถ้ามาอยู่เมืองไทยมันพอค่ะแต่ถ้าอยู่เมืองนอกมันไม่พอเนาะลองคิดดีๆอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคตเราไม่รู้นะคะถ้าจะเลือกคนใหม่ก็เลือกได้หนิงเคยเตือนแล้วนะแต่แกก็ตัดสินใจเลือกคนนี้แหละเพราะขบวนสุดท้ายแล้วคุณหนิงหนิงจำได้แกพูดแบบนี้ขบวนสุดท้ายแล้วยังไงพี่ก็ต้องเอาแล้วแหละเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะคะเลือกมากนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้แกพูดแบบนี้โอเค เคารพการตัดสินใจค่ะหนิงก็ต้องยอมรับในการที่แกตัดสินใจแบบนี้นะคะหนิงก็เลยโอเคค่ะตามตามเต็มที่เลยตามสบายนะคะพอมาวันนี้แกก็มาปรึกษาแล้วก็มาเขียนมาเล่ามาให้หนิงฟังนะคะก็บอกว่าเอามาเป็นอุทาหรณ์ได้นะคะเพราะว่าการที่เราอะไรก็ได้ ขอให้เป็นฝรั่งมา ช่วยไว้ก่อนลืมคิดไปว่าอนาคตมันเป็นยังไงอนาคตมันจะอยู่ได้ไม่ได้คุณลืมคิดตรงนี้ไปนะคะอย่าทำนะคะขอให้เลือกดีๆดูดีๆค่ะอย่าเห็นเงินถามว่าเงินหมื่นนึงเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่มันไม่มีอะไรจะกินเนี่ยมันก็สำคัญมันสำคัญนะคะมันก็ถือว่าเยอะเนาะแต่ถ้านะคะพอเราพอมีกินมีอยู่เนี่ยทำยังไงถ้าเรามีงานทำอยู่มันก็โอเคแต่ถ้าไม่มีงานทำเนี่ยเงินหมื่นนึงก็ช่วยชีวิตได้เยอะนะซึ่งคุณพี่เขาก็บอกว่าทุกวันนี้ก็ไปขายของตามตลาดนัดนะคะ แต่ก็ มันก็ไม่ใช่ว่า จะขายดีแกบอกอะคนขายเยอะกว่าคนซื้ออีกนะคะเมืองไทยหนิงก็เข้าใจนะคะหนิงก็บอกว่า จริงๆแล้วเรื่องอย่างนี้นะคะเดือนละหมื่นเนี่ยคุณลุงเขาก็ตัดสินใจอยู่แล้วว่าเขาจะไม่ให้คุณพี่นะคะเพราะว่าเขาไม่พออยู่ที่อยู่อเมริกาก็ไม่พอกิน จะส่งมาให้ได้ยังไงทีนี้คุณพี่ก็เซาซีก็คือพูดกันแล้วทะเลาะกันค่ะที่เรื่องของเรื่องคือทะเลาะกันที่พอทะเลาะกันปุ๊บนะคะคุณลุงก็บล็อกคุณพี่เลย บล็อกคุณพี่ทุกวิถีทางทุกที่เลยติดต่อไม่ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ที่เคยคุยกัน WhatsApp ที่คุยกันเบอร์โทรศัพท์ทุกอย่างนะคะติดต่อไม่ได้เลย เนาะแล้วคุณพี่ก็ไม่เคยมาอเมริกาไม่รู้จักอเมริกาไม่รู้จักญาติพี่น้องคุณลุงไม่รู้จักใครเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่ แย่มากๆนะคะแล้วก็ เงินหนึ่งหมื่นก็จะไม่ได้แล้วนะคะหนิงก็ไม่รู้จะพูดช่วยยังไงที่สำคัญคือคุณพี่เขา คือห่วงเกี่ยวกับเรื่อง ถือ ถือทะเบียนสมรสอยู่ทำยังไงล่ะคุณหนิงจะหาคนใหม่ก็ไม่ได้อ่ะหนิงก็เลยบอกว่านะคะเรื่องนี้คงต้องปรึกษาทนายไหมหรือถ้าเป็นไปได้นะคะคือคุณลุงเนี่ยเขาจดทะเบียนที่เมืองไทยก็จริงแต่เขาไม่ได้ไปยื่นเอกสารอะไรที่เกี่ยวกับสถานทูตเกี่ยวกับอเมริกาเลยคุณลุงเขาก็เป็นโสดอยู่ที่อเมริกา ถ้าเขาไม่กลับมาเมืองไทยเขาก็เป็นโสดเขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะเขาก็ไม่คิดอาจจะแบบไม่คิดที่จะจดทะเบียนใหม่ไม่คิดที่จะแต่งงานใหม่หรือเปล่าเราไม่รู้เขาเนาะ ซึ่งแต่คุณพี่นี่สิคุณพี่เนี่ย ยังอายุไม่ได้เยอะเท่าไหร่ยังหาได้เนาะห้าสิบเนี่ยยังหาได้ก็อยากจะหาใหม่ แต่ คาทะเบียนสมรสอยู่สำหรับคนไหนที่รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะคอมเมนต์ด้านล่างนะคะซึ่งหนิงตัวหนิงหนิงไม่รู้ว่าที่ไทยมันต้องทำยังไงอาจจะแบบไปหาทนายเหรอหรือว่าฟ้องหย่าเลยที่ฟ้องหย่าโดยที่ไม่ต้องมีผู้ชายมาเซ็นได้ไหมอะไรคือนั้นหนิงไม่รู้หนิงพูดตรงๆหนิงไม่รู้ค่ะก็ใครที่รู้นะคะช่วยคุณพี่คอมเมนต์เดี๋ยวคุณพี่ก็จะเข้ามาอ่านนะคะคุณพี่บอกว่าขอจะเข้ามาอ่านหลังจากที่ใครที่คอมเมนต์นะคะก็เข้าใจนะคะหนิงเข้าใจก็อธิบายรบกวนนะคะรบกวนใครที่รู้กฎหมายไทยนะคะคอมเมนต์ให้หนิงหน่อยนะคะแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะโอเคค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยนะคะอะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วยกันไปนะคะอะไรที่เราเห็นใจกันได้เราก็เห็นใจกันเนาะอย่าลืมกดไลค์ให้หนิงด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ